สวัสดีครับ คลิปนี้ขอรีวิวในส่วนของการแลกตั๋ว Power Pack ซึ่งเป็นของเวียดเจ็ตนะครับ แต่ว่าเวียดเจ็ตขายปิดไปแล้ว วันนี้ผมรีวิวการใช้งานนะครับ เผื่อครั้งต่อไปเวียดไทยเวียดเจ็ตเกิดขายออกมา เผื่อใครสนใจนะครับ จะได้รู้ว่าคุณควรจะซื้อหรือเปล่านะครับ ความแตกต่างของตัว Power Pack นะครับว่าใช้ชื่อว่า Power Pack ก็คือซื้อตั๋วล่วงหน้าเนี่ย ต่างกับส่วนของที่เป็นไทยสมายขายนะครับ คุณลองเช็คราคาดูนะครับ แต่ว่าของเอ่อไทยเวียดเจ็ตจะให้ถึง ห้า ปีนะครับ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งเขาขายไป สอง รอบแล้ว โดยนะครับ รอบแรกคุณจะลองดูแล้วกัน รอบแรกเขาขาย รู้สึกจะเป็นเดือน มกรานะครับ แล้วก็มาเปิดอีกทีเดือนกุมภานะครับรอบมกราเนี่ยคุณลองดูราคาแพ็คหกใบก่อนแล้วกันนะหกใบก็บอกว่าเขาขาย ห้าพันห้าร้อย นะครับ พอเดือนถัดมาเขาขายเป็น หกพัน นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แพ็คสิบสองใบก็ขาย หนึ่งหมื่น นะครับ พอเอ่อเดือนถัดมาก็ขายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ไทยเวียดเจ็ตถ้าเกิดคุณเอ่อคงได้ยินนะครับ อาจจะมีการเทมีการเลื่อนบ่อยพอสมควรนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมเป็นครั้งแรกที่ใช้ส่วนของตัว Power Pack ซื้อเดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพนะครับ ขามาตรงต่อเวลานะครับ มารอลุ้นกันว่าขากลับจะได้ตรงต่อเวลาหรือเปล่านะครับ ผมซื้อนะครับอีกครั้งหนึ่งผมซื้อเอ่อสิบสองใบนะครับ สิบสองใบให้เข้าใจว่า สิบสอง ใบก็คือ สิบสอง เที่ยวไปกลับนะครับ เที่ยวไปและกลับนะครับ นะครับ ไปแล้วกลับ เพราะฉะนั้นผมจะได้ สิบสอง เที่ยว ครั้งนี้ผมใช้ไป หนึ่ง เที่ยวนะครับ ไปกลับเชียงใหม่กรุงเทพนะครับ มาคิดดูราคาดูนะครับ พอซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะส่งโค้ดมาให้ครบจำนวน สิบสอง อันนะครับ คุณนับมาดูนะครับว่าครั้งละ ห้า นะครับ บวกอีกสอง สิบสอง อันนี้ผมทำตัวเลขรหัสหลอกลวงมานะครับ จริงๆเป็นรหัสประมาณนี้ที่เขาส่งมาให้ทางอีเมลนะครับ ราคาเมื่อกี้ถ้าจำได้นะครับ ราคาเมื่อกี้กลับมาดูอีกทีนะครับ รอบแรกเขาบอกว่าซื้อหมื่นนะครับ แต่จริงๆมันต้องบวกภาษีไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินที่ผมจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็อยู่ที่หมื่นกับเจ็ดร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาร สิบสอง เที่ยวนะครับ เมื่อกี้ก็บอก สิบสอง เที่ยวก็คือราคา แปดร้อยเก้าสิบสอง เป็นไปกลับนะครับ แต่นะครับ อย่าลืมว่าแต่ แต่เราต้องจ่ายค่าภาษีสนามบินค่าธรรมเนียมอีกนะครับ มาดูว่าผมจ่ายเท่าไหร่นะครับ ในการเดินทางผมครั้งนี้นะครับ โดยที่ผมต้องจ่ายนะครับ มีอะไรบ้างที่ต้องจ่ายก็คือค่า เอ่อ ภาษีสนามบิน ก็บอกค่า handling fee ก็คือค่าในการโน่นนี่นั่นนะครับ ค่า เอ่อ บริการอีกอะไรประมาณนี้ต่อเที่ยวใช่ป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นผมจ่ายรวมกันไป เจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ก็ถือว่าเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ บวกต่อเที่ยวเมื่อกี้ที่จับหารกันแล้วนะครับ แปดเก้าสอง บวก เจ็ด เอ่อ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ รวมกันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทต่อตั๋วไปกลับนะครับ เพราะฉะนั้นผมตกอยู่เที่ยวที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้คิดว่าบวกค่าบัตรเครดิตนะครับ แต่ว่าผมเอ่อ ไม่ได้โหลดกระเป๋านะครับ อันนี้คือกระเป๋าผมมาแค่คืนเดียวผม เอ่อไม่ได้เอากระเป๋ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งส่วนของไทยเวียดเจ็ตก็ค่อนข้างจะซีเรียสตรงน้ำหนักกระเป๋าที่ขึ้นเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองตัดสินใจดูถ้าเกิดว่าต่อไปส่วนของไทยเวียดเจ็ตนะครับจะขายบริการครั้งนี้นะครับ ส่วนที่ดีความแตกต่างของเอเชียแตกต่างกับเอเชียก็คือสามารถแบ่งให้คนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาโค้ดรหัสเบื้องต้นไปส่งต่อให้คนอื่นได้นะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการเดินทางนะครับ คุณก็ใช้โค้ดไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าว่าเอเชียแต่เอเชียบุฟเฟ่คุณก็ไปแย่งชิงมา แต่คุณอาจจะได้แย่งชิงมากกว่าเมื่อกี้สิบใบนะครับ อาจมากมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ว่าเที่ยวบินว่างหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาบอกไม่จำกัดเอ่อวันเดินทางช่วงสุดสัปดาห์และ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อยกเว้นเบื้องต้นกันนิดนึงนะครับ อันนี้ความดีอีกอย่างก็คือว่านะครับจองล่วงหน้า สาม ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับ ถ้าเป็นส่วนของ แอร์เอเชียบุฟเฟ่เนี่ยคุณต้องจองเป็น สอง สัปดาห์นะครับ แล้วก็ใช้ในสายบินในประเทศนะครับ อันนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ที่ผมคำนวณให้แล้วคุณต้องจ่ายค่าภาษีค่าธรรมเนียมค่าบริการเสริมนะครับ แล้วก็แลกตั๋วได้ถึง ห้า ปีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ ก็ขอโชว์ช่วงเวลาที่ไม่สามารถเดินทางปี หกห้า ปีแรกที่เขาขายตั๋วบล็อกเวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับ คุณลองดูช่วงสั้นๆ ช่วงสงกรานต์เห็นไหมบล็อกปลายเท้า หมายถึงว่าคุณขอเอ่อลาก่อนกลับหลังก็ไม่ได้เลย แทบจะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเดือนเอ่อปี หกห้า เนี่ยค่อนข้างจะบล็อกเยอะนะครับ ปี หกหก หกเจ็ด หกเก้า ค่อนข้างลดมาหน่อยนะครับ ที่ลดก็คือเอ่อวันปีใหม่ไทย วันปีใหม่ เอ่อวันปีใหม่ไทยและวันปีใหม่สากลใช่ป่ะนะครับ นั่นคือช่วงลดที่อื่นปีอื่นๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับเอ่อที่จะ ซื้อในครั้งต่อไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแล้วก็สนใจนะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้รับทราบด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามมาใต้ YouTube นี้ได้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ